ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มากับตาแอ็ด มื้อนี้ตาแอ็ดบ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง นั่นเพิ่นมารายงานตัวพี่น้อง โดนๆ มันสิได้มาเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาลงไม้แรกแล้วพี่น้อง เอาลงแล้วเฮาก็เลี้ยงปูเลี้ยงตาไปแล้วพี่น้อง เฮาก็หมานมาแล้ว แต่มื้อนี้สิมาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่พี้เด้พี่น้องเอ้ย ตาแอ็ดว่า เฮาบ่ต้องไปกินข้าวอยู่เฮือน เฮามาต้มปลากินอยู่นี่เลยว่าซั่น ก็เลยได้มาแต้มหนึ่งแล้วนี่ เอาโชว์พี่น้องดู นี่ เอาโชว์พี่น้องสักวันนี่นะ ตาแอ็ดว่าสิพาต้มส้มกินว่าซั่น เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันทีเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเฮาสิเป็นจั่งใดค่อยไปกันเรื่อยๆ ครับผม พี่น้อง โอ้ ทรงตึงๆ มือพี่น้องเอ้ย พอได้ต้มอยู่ดอกพี่น้อง เอาจะต้มไปเนาะ ตาแอ็ดเนาะ ดังไฟหานั่นมาใส่แม่ งานมาอีกแล้วครับผม พี่น้องเอ้ย ใส่งามๆ พี่น้อง
ตัวน้อย
โอ้ นี่ละ พอดีมันบ่น้อยเลยนี่ มันปักคามือกันย้อนไว้เลยนะพี่น้อง เบิ่งเด้อนะ
โอ้ย
ตาแอ็ดเป็นคนปลดปลาไว้ ตาแอ็ดนะพี่น้อง
กินมิ่งขนาด
พอได้ต้ม พอได้ต้มครับผม เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม มากับตาแอ็ดส้มนั่นเลยพี่น้อง โอ้ ถึงมือพี่น้อง ได้ พอได้ต้มแลงเลยพี่น้องเอ้ย ตาแอ็ดเมียบ่ให้เข้าบ้านพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาซิดเบ็ดนำกันมื้อนี้ จังแล้วมื้อนี้เฮาน่ะ โอ้ มีโตอยู่ มีโตอยู่ บ่ได้ปลามื้อนี้แฮงสิหนักหนาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา นี่ละ มีแต่รุ่นนี้ละ โอ้ นี่ละพี่น้องเอ้ย
ตัวน้อย
เบ็ดเป็นหยังคือรูดลงแบบนี้พี่น้อง เบ็ดบ่ล็อกพี่น้องเอ้ย อ้าว มาอีกแต้มแล้วครับพี่น้อง อยากให้ตาแอ็ดเป็นคนปลดนะครับเนาะ
คนไหน
ไป เจ้าระวังมันปักขาเจ้าเด้
เป็นยาน
ปลาเพิ่นได้กินไก่ ตาแอ็ดล้างถ้วยล้างจานให้เพิ่นก่อนละพี่น้องเอ้ย ใจหันไว้พี่น้องเบิ่งได้แบบเนี้ย
แล้วไปกินเป็นล้างมัน
เอ้ยพี่น้อง
นั่งเล่นหรือว่าเขากินเนี่ยนะ ล้างเราสิ
ปลาบ่กินเพิ่นก็เลยบอกว่าสิล้างถ้วยก่อนว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นน่ะ โอ้ สุดยอดเด้อตาแอ็ด บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย มาก็ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือว่าล่ะ มื้อนี้ วานนี้บ่มีเด้ บ่มีถ้วยมีจาน แสดงว่ามื้อนี้มันมีคนมากินข้าวอยู่นี่คือใดบุนี่ แล้วเพิ่นลงไปยามขาอยู่ บ่ทันได้มีคนล้าง เพิ่นก็เลยมาพอดี เพิ่นก็เลยว่า โอ้ ล้างให้เพิ่นก่อนนะ ว่าซั่น โอ้ เพิ่นสุดยอดเด้พี่น้องเอ้ย เอา คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ พี่น้อง ใส่งามๆ พี่น้อง
โอ้ย
ใส่พอดีพอดี ตาแอ็ดว่าใส่น้อยว่าซั่นพี่น้อง เอาไว้จะต้ม เอาไว้จะต้ม ตาแอ็ดสิต้มเลยพี่น้อง เอา คอยติดตาม
โอ้ย ทำบ่ยังให้คะแนน นี่ดอก
โอเค
นักเหรอ เอาบ่นักเหรอ
คือ
ตัวน้อย
โอ้ โอ้อยู่
ตัวน้อย ตัวน้อย ส่ำหัวมือ
โอ้ พอดี พอดี พอดีตัวมึงว่ารุ่น
บ่ใหญ่เหรอวะ
อ่ะ พี่น้อง พอดีต้ม พอดีให้ตาแอดต้ม พี่น้อง เอา คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม กินพี่น้องเอ้ย หม้อยังบ่เดือด คั่วปลาเอาลงล่ะ บ่ทันได้ นั่นว่าสิถ่ายตอนเพิ่นคั่วปลาให้เบิ่ง เพิ่นบ่ให้ถ่ายเลยพี่น้อง ผมคาไปย้ายเบ็ดอยู่หั่น กลับคืนมาหยังเพิ่นถิ่มลงหม้อ จักคั่วบ่คั่วดอกพี่น้องเอ้ย โอ้
กินเลย มันบ่แม่น
กินเบิดว่าซั่น เอา แล้วเตานี่เฮ็ดอย่างนี้นะ นี่
ดังบุญยุงซื้อ
ดังบุญยุงว่าซั่นพี่น้อง สิได้กินบ่ข้าวพี่น้อง เบิ่งหน้าตาคนเฮ็ดกับข้าวเด้อเนี่ย เบิ่ง โอ้ย ตาหวานเชิมแล้วพี่น้องเอ้ย เชิมเชิม พี่น้อง ว่าแต่เบาๆ เด้ เอา กึบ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 
เห็นมือพากให้เอายินมา
เนี่ย ได้แล้วพี่น้อง กึก
โอ้ย เมื่อได้บ่เนาะ
มาไว้พี่น้อง กินเบิดผู้เดียวขวดเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เอา ค่อยติดตามกันอีกทีนึงพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันอีกทีนึง ให้ไปต้มปลาพี่น้องเอ้ย จะคั่วบ่คั่วพี่น้อง มานั่งกินผักเส้น เมียห่อไว้ให้นั่งกินผักเส้นอยู่นี่บัดเนี่ย
เนื้อไผมัน
จะเยอะทีมเธอทีมดิ นี่แหละพี่น้อง เอาตาแอดมานำมื้อเนี่ย เมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าผู้ใดอยากกินรินเอาว่าซั่น ผมบ่ได้ไปรินอยู่ เพิ่นรินหมดขวดแล้วพี่น้อง กินอยู่ผู้เดียว เบ้ย หิวข้าวว่าซั่นบัดเนี่ย เพิ่นกำลังสิต้มปลาอยู่หม้อพุ้นพี่น้อง คั่วปลาก็บ่ให้เฮาถ่าย เอาลงหม้อแล้วค่อยถ่ายว่าซั่น เอา เดี๋ยวเพิ่นสิปรุงให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เบิ่งดาราช่องเฮาเบิดสภาพเลยพี่น้อง นี่นะ นอนสิวดเมือพี่น้อง อยากเมือแต่ว่าขึ้นเมือบ่ได้พี่น้อง ทางมันชัน ขึ้นบ่ได้ ได้นอนเฝ้าอยู่นี่เลยพี่น้อง โอ้ย ปานนั้นว่าสิมาถ่ายคลิปซอยเด้นี่พี่น้อง ว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ถ่ายคลิปออกคลิป หาอยู่หากินให้มันสมบูรณ์แบบว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ได้มาหาอยู่หานอนอีหลีพี่น้องเอ้ย ตาแอดเบิดสภาพพี่น้อง เมื่อย เมื่อยว่าซั่นพี่น้อง ไปกรีดยางมาเมื่อย กรีดยางมาเมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย นี่นะ <laughs> วนเมือพี่น้อง ผมเก็บเบ็ดแล้วบ่ได้เมือพี่น้อง หลับน็อกไปเลยพี่น้อง สโลแกนเพิ่น อยากกินรินเอา อยากเมารินเองว่าซั่น อ้าว ค่อยติดตามกันทีหนึ่งเนาะพี่น้อง พี่น้อง เอาเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ไซส์งามๆ พี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง มันก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันยังไซส์น้อย แต่โดนสิมาไซส์นี้พี่น้องเอ้ย เหยื่อก็ดีอยู่ แต่ว่าปลามันตัวน้อยมันเข้าพี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม พี่น้อง เอาติดทั้งสองตัว บ่แม่นนี่พี่น้อง พี่น้อง มาอีกแล้วแต้มหนึ่ง แต่มันยังไซส์น้อยพี่น้อง ไซส์มินิพี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไฟก็บ่นั่นปานใด เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม พี่น้อง ไซส์งามๆ มาแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไซส์งามๆ มาเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง จุดไฟเทพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปอีกทีหนึ่งครับผม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เริ่มมาแล้วครับผม พี่น้อง มาเรื่อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามกันไปต่อเนาะ เอาลงคันเดียวพี่น้อง บัดนี้เอาลงคันเดียว บ่ได้เอาลงหลายเด้อบัดนี้พี่น้อง เอาลงคันเดียว ถ้าวัดดึงเลย จอดดึงปึ๊กดึงปึ๊กเลยพี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม ตาแอดก็นอนอยู่ ให้ตาแอดนอนซะก่อน จักสิตื่นยามใดพี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ นี่ไซส์กำลังมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ประมาณโลกว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ไซส์บ่งามปานใด มันก็มีผสมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ไซส์ใหญ่ไซส์น้อยเนาะพี่น้องเอ้ย ปลาซุมนี้ก็สิเอาให้ตาแอดไว้เฮ็ดกินเบิดแล้วพี่น้อง ผมมื้อเช้าก็สิออกไปอุดร ซุมอยู่เฮือนก็เหลือ พอได้เอาเมือไปอุดร ไปต้อนเขาเจ้าไทอุดรอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเอาให้ตาแอด นี่ ให้ตาแอดพอได้กิน ตาแอดก็เมาเหล้าหาแต่ฟื้นพี่น้องเอ้ย เอา สิพาตาแอดเมือแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง สิเอาเทใส่ถุงให้ตาแอด ให้เพิ่นเมือไว้ถ้ากินเท่านั้นแล้วบัดนี้ เอา ค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับผม เอามาฉีดเบ็ดมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่หมานดอก หมานแต่ปลาดงลีแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปใส่เบ็ดลาวมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปใส่เบ็ดลาวมา เพิ่นก็เลยเอามาต้มสู่กิน มื้อนี้ผมก็สิเมือแล้วมื้อนี้พี่น้อง บ่ได้ปลาจัก ได้อยู่ดอก เอ้า เดี๋ยวจะให้ปลาเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ละ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาสะแงงน้อย
ปลาเขียวไก่พุ้นนะบอกเขาเจ้าถ่ายปลาเขียวไก่พุ้นนะ
นี่นะ นี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เตะแก้วเหล้าข่อยไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วพี่น้องเอ้ย คนเมาเลยเนาะพี่น้อง ได้ปลากดงามๆตัวหนึ่งอะพี่น้องอ่ะ บัดนี้เฮาก็สิมานี่แหละพี่น้อง เพิ่นไปยามเบ็ดลาวเพิ่นมาเพิ่นก็ได้ปลาเขียวไก่ปลาหยังนี่ล่ะมาต้มสู่กินพี่น้องเอา เฮาก็ กินของเพิ่นนี่ล่ะเอ้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะครับพี่น้องขอบคุณหลายเด้อที่ให้กำลังใจครับน้องเอ้ย
อืม อยู่กับเพื่อนนี่ละ แซ่บนะคนเอ็ดบ่เฮ้ย
บ่แม่นบ่แม่นผมตั้งแต่เกิดมาผมเคยได้กินปลาเขียวไก่นะพี่น้อง นี่เชฟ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 
พี่เอาปลาเขือไก่ให้เพื่อนเบิ่งหน่อยแม่
เชฟเชฟนี่พี่น้องเชฟเฮาเด้เนี่ย
พี่ปลาเขือไก่ฮะ
เจ้าของแพเพิ่น
เออ
ที่แรกเพิ่นบ่ให้ต้มแล้วเพิ่นบอกว่าเอาแต่ปลากาแล้วมาต้มว่าซั่น
โอ้ยปากกาต้มบ่เป็นหรอก
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า เอาปลาเขียวไก่มาลองให้เพิ่นกินก่อนนะซั่น บัดห่ามีหมู่มามื้ออื่นบอกว่าสิมี หมู่มีอ้ายมีน้าเพิ่นมาเล่นนำ
นี่ปลาเขือไก่นี่บอกเขาเจ้านะเออปลาเขือไก่
เพิ่นก็เลยต้มปลาเขียวไก่ให้กินพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตผมเนี่ยกินปลาเขียวไก่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดขนาดพี่น้อง เอา น้าขวัญเอ้ยมื้ออื่นจั่งใดก็สิ ต้อนรับด้วยปลาเขียวไก่แล้วมื้ออื่นนี่นะ
บางนี่ละประหลาดเด้บัก
แซ่บบ่ค่อย แซ่บบ่แซ่บค่อยว่ากันอีกทีเนาะครับเนาะผมเอา ค่อยว่ากันติดตามกันมื้ออื่นเช้าครับผม